คนอยากรู้มากเลย
ครับพี่ ว่า
ล่าสุดปลอปุ๊กลุก
อ่า
เขาบอกว่าจะแต่งตอน40ถ้าไม่แต่งแล้วจะมาขอเอง
เขา
ผมไปดูสัมภาษณ์เขา
เป็นไง
แล้วยังไง
เหนื่อย <laughs> Energy นางแบบ
40นี้โอเคไหม
40เหรออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
โอ้
เฮ้ย
ยแต่เขาบอกว่าถ้าไมค์มาขอตอนนี้เลยเขาก็พร้อมเลย
ครับ จริงเหรอทำไมเขารีบจัง
เออ
เออ
แสดงว่าเรา
เราไม่รีบนะ
ครับ ไม่รีบแต่ว่าซื้อที่ไว้สร้างบ้านแล้ว
สร้างบ้านนี่คือเรือนหอ
ก็อาจจะสร้างอยู่ด้วยกัน
เออ
<laughs> ในอนาคต
ก็เรือนหอแหละ
นะครับแล้วก็ซื้อออฟฟิศไว้ตรงข้ามเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เขาจะเริ่มทำธุรกิจ
อืม
ก็ซื้อไว้เขาก่อนให้เขาทำก่อน
อันนี้เป็นชื่อเขาเลย
ชื่อผมสิครับ
อ๋อ
เอาไว้เดี๋ยวว่ากัน
แต่ plan เราจะแต่งปีไหนไหมเอาจริงๆ
เออ
แผนจริงๆยังไม่มียังไม่ได้คิดแต่ว่าอย่างที่เขาบอกไม่เกิน40แน่นอน
อ้าว ไม่40มันยะมันช้าเกินไปไหมอ่ะ
40ก็ยังมีลูกได้นะ
อ่ะแสดงเธอต้องเก็บแล้วล่ะ
ฮะ
เธอต้องเก็บแล้วล่ะถ้า 40อ่ะ
เก็บอะไรพี่ ตอนนี้ยังไม่อยากมีเพราะว่าเลี้ยงหลานก็เหนื่อยแล้ว
อืม
อืม
อ่า
<laughs> กว่าเขาจะโต
อันนี้เป็นความคิดของเราทั้งสองคนเลยเปล่าที่ว่าเออไม่อยากมี
ทั้งคู่ครับ
คู่
ก็เคยคุยกันเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเขาก็มีลูกมีอะไรกัน
อืม
ก็เขาก็มีชีวิตอีกแบบหนึ่งเราก็มานั่งถามตัวเองว่า เราชอบแบบนี้ไหมแต่คำตอบก็ตรงกันว่าเอ๊ะจริงๆเราอยากเที่ยวมากกว่า
อืม อืม
อยากไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
แต่คำตอบเขามันก้ำกึ่งกึ่งว่าอยากจะแต่งเร็วๆเหมือนกันไงไม่ได้แบบว่าอยากจะรอถึง40หรอก
เพราะว่า จริงเหรอ ก็คุยกันทุกวันไม่เห็นพูดเลย
อ๋อเหรอ
ถ้าเขาพูดเราพร้อมเลยไหมคะ
พูดออกสื่อ
เออ
ใจเย็นๆ
แสดงว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงแบบว่าก่อนั่งสร้าง
สร้างเนี่ย
<laughs> นะฮะ
ตัวอะไรอย่างงี้ป้าเก็บตังค์อะไรอย่างงี้ป้าพี่ไมค์
ใช่ ช่วงสนุกกับงาน
แต่เขาบอก
เพราะว่าปีนี้เขาก็งานเยอะมาก
แต่เขาบอกว่าถ้าไมค์ไม่มาขอเขาจริงๆเขาแบบสามารถเลี้ยงไมค์ได้ทั้งชีวิตเลยนะ
ครับ ก็บอก
เออ
เขาไม่เคยพูดกับผมแบบนี้เลย
แล้วปกติพูดว่าอะไร
แต่เขาบอกสื่อ
เขามีแต่ไล่ผมไปทำงานนะ
อ๋อเหรอ
เพื่อไปเลี้ยงเขา
เก็บตังค์เก็บตังค์อะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกเขาจะมาขอเองเราว่าไงอ่ะ
เออ
เขาบอก40ไง
อ๋อ
แต่ผมไม่รอนานขนาดนั้นหรอก
เออแล้วถ้าเกิดอยู่พรุ่งนี้มาเลยนี้เขาตัดสินใจมาขอไหมล่ะทำไง
ครับ ผมวิ่งเร็วนะ
เฮ้ย
โอ้ย
วิ่งหนีเลยเหรอ
เหรอหนีเหรอ
<laughs> หยอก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 ไม่หรอกก็คุยกันทุกวันอยู่แล้ว
จริงๆ
ครับ
จริงๆยังมีเวลาอีกหลายปีนะเอา
มันกดดันไหม
หลายปีก็ทำงานก่อนนะครับ
จริงๆไหม
จริงๆมานั่งดูเขาสัมภาษณ์ตัวสัมภาษณ์ในนั้นกับตัวจริงที่เขาคุยกับเรา
เออมันเหมือน
มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันมากเลย จริงๆผมมีความสุขนะที่มีเขา
อุ้ย
แล้วเขาก็มีความสุขมากๆที่มีผม
อันนี้ถามเขาแล้วใช่ไหม
ไม่ถามเขาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ค่อยพูด
อ่าสุขแบบไหนสุขแบบไหนความสุขแบบ
อ๋อ
ผมเป็นผู้รับฟังที่ดีไง
อ่า
อ๋อเขาพูดเยอะเหรอ
คือลงตัว
มันคือตกลงมันพูดเยอะ
ที่บอกว่าพูดเยอะเหรอ
พูดเก่งเป็นคนพูดเก่งไง
ไม่พอฟังอย่างนี้
นะ ผมไม่ทนผมสบายๆผมฟังได้
ไม่กดดันใช่ไหม
อืม ไม่กดดันพี่
เออ
ครับอืม
แสดงว่าที่สนิทกันมาคือทุกอย่างมัน happy ไปหมดเลยใช่ไหมไมค์
โอ้โฮ8ปีแล้ว
อืม
ครับ8ปีแล้วก็เรียนรู้กันเกือบทุกอย่างแล้วครับ
8 ปีแล้วดีใจไหมมันผ่านปีอาถรรพ์ไปแล้วปีที่7
อ๋อจริงๆไม่เคยคิดเรื่องนี้
อืม
ครับจริงๆมันก็ มีความสุขแบบนี้มาหลายปีแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มานั่งทะเลาะกันเรื่องแบบเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อะไร
เวลามีปัญหาก็เลือกที่จะคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่า
อืม
อะไรมันทำให้มันยืนยาวมาได้ถึง8 ปีขนาดนี้ไหม
อะไรเหรอ คือความเข้าใจนะ
อืม
คือคุยกัน คือเขาอะเป็นคนไม่ค่อยเก็บมีอะไรเขาก็พูด อาแต่เราอะ nature เราเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่พอเราคบเขาเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะพูดมากขึ้นเออก็เลยกลายเป็นว่าเราได้พูดความในใจกันได้ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับได้ปรับตัวเข้าหากัน
ได้รับ
อย่างเรื่องสถานะค่ะเขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดก่อนไม่อยากให้ผู้ชายพูดก่อนเรายังไงดีคะ
สถานะเหรอ จริงๆจะเรียกว่าอะไรก็ได้เรียกแฟนก็ไม่ได้ติด
อ่า
เออ ใช่ๆจริงๆเราก็เป็นทุกอย่างให้กันอยู่แล้ว
ทำไมเรียกว่าอะไรเรียกปุ๊กลุกว่าอะไร
ว่าเรียกกันเกินกว่าที่รักไปแล้ว
อืม เหรอมันมีอะไรเกินกว่านั้นอีก <chuckles>
เล็กเพลง
อาเรียกอ้วง
เรียกแฟนติดนะไม่ติด
อืม
เรียก
เรียก
เรียกแฟนสิ
เรียกแฟนติดไหม
จริงๆเรียกอะไรก็ไม่ติด
ที่รักเหรอคะ
ที่รัก
ครับอืมไม่ติดครับ
ที่รักก็ไม่ติด
เออก็มีกันก็มีความสุขดีแล้ว
เออเวลาอยู่ด้วยกันเรียกกันยังไงอ่ะใช้สรรพนามตัวเองว่ายังไง
ครับ ฮะ อยู่ด้วยกันเหรอแล้วแต่อารมณ์
<laughs> ยกตัวอย่าง
<chuckles>
ไอ้ยกตัวอย่างเช่น
เช่น
อารมณ์ดี
In love in love
ไม่ถ้าช่วงนี้เขากินเยอะเราก็เรียกอ้วงอ้วง
อ๋อ
เออไม่เขาก็จะรู้ตัวว่าเขาช่วงนี้กินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขากินเยอะจะได้อ้วนๆอ่า
ครับ อืม
แล้วช่วงนี้เรียกเขาว่าอะไรอ่ะ
ช่วงนี้เหรอ เรียกปุ๊กลุก
อ่าเรียกชื่อไปเลย
เวลาโกรธเรียกยังไง
เวลา <chuckles> คิดไม่ทัน ไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยโกรธ เออ
นะครับอ่ะแสดงว่าเราไม่รีบถ้าเขาจะบอกว่าจะมาคงมาขออะไรก็เป็นเรื่องตลกตลกของเขาเนาะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ครับจริงๆจริงๆไม่ได้รีบ คุยกันทุกวันอยู่แล้ว
เออ
เออ เขาก็บอกไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะอะไรเงี้ย <chuckles>
มันต้องเซอร์ไพรส์นะโอเค
ครับ
แต่บ้านนี่คือกำลังจะสร้างใช่ไหมไมค์
บ้านคือจริงๆอะผมตั้งใจซื้อที่ไว้เออเผื่อวันหนึ่งได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันก็จะสร้างตรงนี้แหละอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า แต่นี่คือได้ที่เรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนยังหัดแสวงหา
ได้ที่เรียบร้อยแล้ว
ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <chuckles>
อยู่ อ้าวเริ่มจากปีที่แล้ว
แล้วเริ่มสร้างหรือยัง
ครับยังเลยครับ เออไม่
เริ่มจาก
ใหญ่ใหญ่ไหมบ้านหลังเนี้ย
ลงตัว บ้านหลังนี้ก็ไม่รู้แต่จริงๆไม่ได้อยากสร้างใหญ่มากครับก็แล้วแต่เขาครับ
เริ่มต้นจากการเขียนแปลนก่อน
คือรอ
อาจากการซื้อที่ก่อน
คือรอแชร์กันใช่ไหมว่าจะเอาแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อซื้อแล้วไง เออยังไงอะไรเงี้ย
อารอลงตัวก่อน
อืม
ครับอืมรอเก็บตังค์ด้วยเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาแชร์อยู่แล้วถ้าเกิด
โอเค
อ๋อ
สร้างกันจริงๆผมคงอยากจะสร้างให้เขาอยู่ด้วยอืมครับ
ทั้งหมดเลย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ